ครับ สวัสดีเพื่อนๆครับวันนี้ วันนี้เราพาเพื่อนๆนะฮะมาเดินอยู่ใจกลางของกรุงเทพนะครับ มาดูวัฒนธรรมเก่าๆ ตรงที่เรายืนอยู่นี้ฮะเป็นถนนเจริญกรุง ตัดกับถนน ตีทอง ซึ่งเป็นที่ตั้งของ โรงหนังที่เก่าแก่นะครับ คือโรงหนังศาลาเฉลิมกรุงนี่ครับ มาดูนะฮะที่ยังเป็นโรงหนังที่รุ่นแรกๆที่ยังเหลืออยู่ เพราะว่าเฉลิมเฉลิมธานี เฉลิมไทยก็ได้ ทุบไปหมดแล้วนะครับ ก็จะมีเหลืออยู่ที่เป็นโรงหนังก็จะเป็นโรงหนังศาลาเฉลิมกรุงนี่ครับ เป็นตึกที่สูงนะครับ สมัยก่อนแถวนี้เรียกว่าเจริญมาก เพราะว่าอยู่ติดกับวังบูรพา เขตนี้คือเขตของวังบูรพานะครับ โรงหนังนี้เก่าแก่มากครับ อายุเป็นร้อยปี อยู่คู่กับกรุงรัตนโกสินทร์มาช้านาน สัญลักษณ์ของโรงหนังเฉลิมกรุงนี้ก็จะมีรูปหนุมานนะครับ คือข้างในนี้เขาจะมีการ แสดงก็คือจะเป็นโขน หนุมานเห็นไหมฮะนี่จะมีติดไว้ตลอด จะมีสำหรับให้นักท่องเที่ยวหรือให้ผู้คนได้เข้าไปดูนิทรรศการข้างใน ก็จะมีขายพวกกาแฟพวกขนมอะไร แล้วก็มีของชำร่วยของที่ระลึกอยู่ข้างในนะครับ ข้างในศาลาเฉลิมกรุงนี่ครับ ก็จะเป็น รูปหนุมาน ตั้งอยู่ข้างหน้านะฮะ มีสองตัวตัวใหญ่ๆ นี่ครับ ข้างในเขาก็จะมีเป็นคือเป็นโรงหนังที่เก่าแก่นั่นแหละ ก็จะมีของ ของชำร่วยของขาย ของที่ระลึก นะครับ นี่ครับหนุมานจะเป็นอย่างนี้ครับ ตัวสูงใหญ่ดูน่าเกรงขามมากครับ ข้างในก็จะ วันไหนที่จะมีแสดงโขนเขาก็จะมีติดต่อ เราก็สามารถที่จะ ซื้อบัตรเข้าไปดูได้นะครับนี่ครับ หนุมาน เห็นไหมป้ายก็ยังมีคงเหลืออยู่เห็นไหมศาลาเฉลิมกรุงจะมีข้างบนบอก อ่าเพราะว่าตรงนี้เรียกว่าที่ยังเหลืออยู่เพราะว่าจะต้องเป็นแบบในลักษณะของการอนุรักษ์ วัฒนธรรมไทยของเราไว้นะครับ เพราะเดี๋ยวนี้โรงหนังจะต้องไปอยู่ใน ห้างสรรพสินค้าพวกเมเจอร์พวกอะไรอย่างนี้เป็นโรงหนังแบบทันสมัย โรงหนังรุ่นเก่าแก่จะ ไม่เหลือแล้วก็จะเหลือแค่ตรงนี้แหละครับที่ยังพอ ให้ได้เห็นกลิ่นอายของวัฒนธรรมเก่าแก่ของเรานี่ครับ ก็จะมี หนุมานเห็นไหมครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ จะมีสองตัวใหญ่ๆที่จะตั้งอยู่ข้างหน้าถ้าผ่านมาเห็นก็จะรู้เลยว่านี่คือศาลาเฉลิมกรุง นะครับ นี่ครับ ข้างๆแต่ก่อนแถวนี้ก็จะเป็นขายกาแฟขายอะไรนะครับ ข้างในเขาก็สามารถที่จะเข้าไปดูข้างในได้นะครับเป็นประมาณว่านิทรรศการ เห็นไหมครับ ตรงนี้แต่ก่อนน่ะ จะเจริญมากครับ เป็นแหล่งที่เรียกว่าวัยรุ่นยุคก่อนจะมาเที่ยวแถวนี้เที่ยวแถววังบูรพา นี่ครับก็จะมีสี่แยกที่บอกป้ายที่บอกอยู่เห็นไหมศาลาเฉลิมกรุงนะฮะ รัชกาลที่สองเห็นไหมครับ เรียกว่าอายุมานานมากแล้วก็ตึกแถวนี้ก็จะเป็นตึกเก่านะครับเป็นลักษณะว่า ทรงเก่าๆสมัยก่อนก็เรียกว่าเป็นตึกที่สูงสามชั้นสี่ชั้นแถวนี้ก็แต่ก่อนก็ว่าเจริญและก็สูงนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็จะคงอนุรักษ์ไว้นะครับ เห็นไหมครับ ยังคงมองเห็นกลิ่นอายของความเจริญสมัยก่อนอายุร่วมร้อยสองร้อยปีก่อน นะ เดี๋ยววันหลังเราจะพาเข้าไปดูข้างในกันนะครับอันนี้ พอดี เอ่อเวลาเรามีจำกัด ถ้าใครผ่านมาก็แวะมาดูได้นะครับ มาดู แหล่งวัฒนธรรมเก่าแก่ของไทยเรา นะครับ แถวนี้นะฮะถ้าเลยไปฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านหม้อนะครับเป็นบ้านหม้อแล้วก็จะเลยไปก็จะเป็นข้ามคลองหลอดไปทางสนามหลวงวัดพระแก้ว แถวนี้ก็จะมีขายพวกอุปกรณ์ช่างทองเยอะมากครับ บ้านหม้อก็จะมีเครื่องเสียงแล้วก็อุปกรณ์ช่างทอง ทำทอง สมัยก่อนเรียกว่าเจริญนะแถวนี้ โอเคนะครับวันนี้เห็นไหมฮะห้างดีโอสยามจะเลยไปตรงนั้นนิดหนึ่งคือติดตรงนี้จะอยู่หัวมุมแล้วก็มีโอบล้อมไปด้วยห้างดีโอสยาม เลยไปก็ดีโอสยามแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นดีโอสยามเหมือนกัน ครับวันนี้เราพาเพื่อนๆมาดูแค่นี้นะครับสวัสดีครับ